ทดลองกันเลย ให้เด็กๆค่อยๆหย่อนไข่ลงไปในน้ำค่ะ หย่อนลงไปเลยค่ะ
วิเย้ เย้
เย้
ออด้าจ้าสวัสดีค่ะ ชื่อน้อง Layla ค่ะ วันนี้ก็จะมาพบ วันนี้ก็จะมาเจอกับช่องน้อง Layla อีกแล้วนะคะ
เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วจ้า
งั้นเราไปทำกันเลยดีไหมคะ
ทำเลยค่ะ
อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
มีน้ำ มี
ค่ะ
แก้ว มีจอมีจอมีไตมีเกลือ
ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ
ไอ้จ้า
อ่า ให้เด็กๆหยิบแก้วน้ำขึ้นมาค่ะ แก้วเปล่านะคะ อันนี้ใช้เป็นขวดน้ำที่ ที่ทิ้งแล้วนะคะ
เรา
เอามาตัดนะคะ เอามาตัดครึ่งนะคะ ถ้าไม่มีขวดน้ำก็หาแก้วก็ได้นะคะ หรืออะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นใสๆที่สามารถมองเห็นได้นะคะ ขั้นตอนขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เทน้ำเปล่านะคะ
ให้หมดเลยเหรอคะ
ให้เทหมดเลยค่ะ น้ำเปล่านะคะ จะใช้ประมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ
ไม่หยุดเดนะ
ให้เด็กๆค่อยๆเทเลยค่ะ
โอ้ยมันไม่หยุดเดนะ
เทได้เลยค่ะ เด็กๆระวังนะคะ ระวังหกด้วยนะคะ
หมดแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
เรียกจ้ะ
เด็กๆคะ เทน้ำเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ได้แล้ว ได้
อ่าต่อไปให้เด็กๆหยิบไข่มาคนละหนึ่งฟองค่ะ
จ้า โอ้
หยิบไข่ค่ะ ใช้มือเลยค่ะ ใช้มือได้เลยค่ะ หยิบไข่มาคนละหนึ่งฟองค่ะ
แล้วเช้านี้เอาไว้ทำอะไรคะ
อ่า ต่อไปให้เด็กๆถือไข่ไว้ค่ะ แล้วก็ก่อนจะใส่ไข่ลงไป เด็กๆลองมาทายกันก่อนนะคะ ว่าเมื่อเราใส่ไข่ลงไปในน้ำ ไข่จะจมหรือเปล่าอ๋อ
ด ม
อ่าน้อง
จม
น้อง Layla น้อง
จม
Layla จมหรือไม่จมคะ
ไม่จมค่ะ
ไม่จม ออก้าล่ะครับ
ดไม่จม
จมไหมครับ
จม
อ่า เรามาทดลองกันเลย ให้เด็กๆค่อยๆหย่อนไข่ลงไปในน้ำค่ะ หย่อนลงไปเลยค่ะ
วิเย้ เย้
เย้
เย้อยู่นะ
ออก ค่ะ ออก้าตอบถูกนะ ไข่จมลงไปแล้วนะคะ
โอ้เราจะ
อ่า ต่อไปค่ะ ให้เด็กๆใช้ช้อนตักไข่ขึ้นมาเลยค่ะ
อาเดือ ให้ช้อน
ตักได้ไหมคะ ค่อยๆนะ ใช้มือหยิบเลยจ้า ใช้มือหยิบไข่ค่ะ
ใส่ไหม
อ่า เอามาพักไว้ก่อนนะคะ
ก็ใส่
ต่อไปให้เด็กๆค่ะ หยิบถ้วยเกลือมาค่ะ อ่า เด็กๆค่อยๆตักเกลือนะคะ ใส่ลงไปจนหมดถ้วยเลย
อุ้ยจุ้ยเกลือ
อันนี้ก็ได้ตวงมาแล้วนะคะ เกลือประมาณสี่ช้อนโต๊ะค่ะ
โอ้แม่
อ่าเด็กๆค่อยๆตักค่ะ ค่อยๆตักนะคะ
เร็ว
เติมเกลือเลยค่ะ
เอ้า ช้อนหนูอยู่
หยิบได้เลยจ้ะ
โอเค
อ่าเทเลยก็ได้นะครับ เท เท เทเลยครับ
โอ้มันลำบากจังเลย
อ่าเททั้งหมดเลย
ลำบากจริงนะ
ได้เลยค่ะ
ใช่ ไม่ได้จะเอาไป เลย
เสร็จแล้วให้ใช้ช้อน คนให้เกลือละลายเลยค่ะ
คนให้หน่อย
เกลือละลายหรือยังคะ
หนูยังไม่ละลายเลยค่ะ เจ้าหนู ไม่ละลาย
อ่าใช้พลังหน่อยค่ะ คนคนคนให้เกลือละลายค่ะ
ยังไม่ละลาย
ต่อไปให้เด็กๆ ถือไข่ขึ้นมาค่ะ
อี
ก่อนจะ
จม
ก่อนจะเอาไข่ลงไปในแก้วในน้ำที่มีน้ำที่เกลือละลายเรียบร้อยแล้ว พี่ Layla คะ คิดว่าไข่จะจมหรือจะลอยคะ
จมเอ้ยลอยค่ะ
โอเค พี่เลเออน้องก้าครับ ไข่จะจมหรือจะลอยคะ
ดม
ไข่จะจมใช่ไหมอ่ะโอเค เดี๋ยวเรา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อ่ะ ค่อยๆหย่อนไข่ลงไปค่ะ ว้า
ย่า
ว เป็นไงคะ
ย่าดู น่าย่า
เป็นไงคะ ไข่ลอยหรือจมคะ
ด้วย ค่ะ
อ๋อ ไข่ลอย
ย่า ดูตอนนี้หนึ่ง
ค่ะ
ย่า
พี่ล่าตอบถูก พี่ Layla ตอบถูกใช่ไหมคะ
นูนเมื่อกี้นูนตอบถูกเลย
อ๋อ โอเค ได้คนละหนึ่งคะแนนเท่ากัน ไข่ถึงลอยน้ำได้
เพราะว่าถ้าเราใส่เกลือลงไป มันก็จะทำให้ไข่ลอยน้ำ
โอเค เกือบถูกแล้วค่ะ การที่เราใส่เกลือลงไป เกลือจะไปรวมพลังกับน้ำ ช่วยอุ้มไข่ให้มันลอยขึ้นมา เยี่ยมไหมคะ
เยี่ยม
เป็นวิธีการอธิบายแบบง่ายๆนะคะสำหรับเด็กนะคะ ส่วนเรื่องของความหนาแน่นของน้ำ เดี๋ยวเด็กๆค่อยไปเรียนกันโตกันแล้วนะคะ
บ๊ายบาย
วันนี้ ก็จบลงแล้วสำหรับการทดลองนะคะ
ย่า
แล้วพบกันใหม่ค่ะกับ
มาพบใหม่กับช่องน้อง Layla นะคะ วันนี้น้อง Layla ขอลาไปก่อนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจ้า
อย่าลืม
กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ช่อง Layla พรุ่งนี้นาง Layla จะมาทำคลิปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ